สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ตีห้าครึ่ง เช้าวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้าครับสำหรับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับว่าเดือนกรกฎาคมนี้ผู้สูงอายุได้รับเงินสูงสุดถึงสองครั้งนะครับ คำว่าสูงสุดนี่มีคนได้รับสูงสุดสองครั้ง แต่บางคนก็ได้รับหนึ่งครั้งนะครับจึงเรียกว่าสูงสุดสองครั้งไปดูรายละเอียดครับ ครั้งที่หนึ่งครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบบาทร้อยบาทวงเงินนี้กดเงินสดได้ สิบห้ากรกฎาคมเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รายละเอียดไปดูคลิปต่อไปเพราะว่าถ้าอธิบายคลิปนี้มันจะยาว เพราะว่าในวันที่สิบห้านั้นมีทั้งคนเพิ่งได้ครั้งที่หนึ่งเป็นครั้งแรก และมีคนอีกผู้สูงอายุอีกสามกลุ่มไม่ได้รับเพราะเหตุใด ไปชมในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้พยายามจะเน้นให้ทราบว่า มีเงินเข้าผู้สูงอายุสองครั้งครั้งที่หนึ่ง สิบห้ากรกฎาคมเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ร้อยบาทห้าสิบบาทครับเข้าบัตร ครั้งที่สองครับ วันที่สิบเก้ากรกฎาคม วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วทุกคนได้หมดเลย ทั้งผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ และผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ พอมาถึงขั้นตอนนี้จะทราบว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินทั้งสองวันได้ทั้งสองครั้งก็คือสิบห้ากรกฎาคมก็ได้ และก็สิบเก้ากรกฎาคมก็ได้ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ว่าผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เฉพาะวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ โดยเงินวันที่สิบเก้ากรกฎาคมกรกฎาคมนี้โอนเข้าบัญชีธนาคาร บัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพทุกเดือนนั่นแหละครับ ส่วนใครรับเบี้ยยังชีพทุกเดือนเป็นเงินสดเงินรายการวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ก็จะจ่ายเป็นเงินสดติดต่อรับได้ที่หน่วยงานเดิมตามที่เคยรับเงินสดทุกเดือนนะครับวันที่สิบเก้ารับเท่าไหร่ชมรายละเอียดครับ เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีที่พี่น้องรอคอยนั่นแหละครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับสี่ร้อยบาทนะครับ โดยรับเดือนละหนึ่งร้อย รับสี่เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมตกเบิกสี่เดือนย้อนหลังแต่อย่างไรก็ตาม ก็จะมีผู้คนที่ไม่ได้สี่ร้อย คือจะมีคนได้หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยไปชมไปฟังในรายละเอียดคลิปต่อไปครับเพราะว่าคลิปนี้มุ่งเน้นจะให้ทราบว่าเดือนนี้ มีผู้สูงอายุได้เงินสองครั้งสองวันนะครับ ต่อไปครับกลุ่มต่อไปครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีครับ จะได้รับหกร้อยนะครับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกลุ่มนี้ รับสี่เดือนย้อนหลังเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎานะครับตกเบิกย้อนหลังสี่เดือน เสร็จแล้วก็แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อย เป็นการรับเดือนละสองร้อยของสี่เดือนเมษาถึงกรกฎาคมตกเบิกให้ย้อนหลังนะครับ แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไป รับ หนึ่งพัน เป็นการรับเดือนละสองร้อยห้าสิบ สี่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎารับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ และผู้สูงอายุกลุ่มเดิมนี่แหละ กลุ่มเดิมที่ได้รับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้านี่แหละ วันที่สิบเก้าสิงหาก็จะได้รับอีกหนึ่งเดือน โดย หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเดือนละร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดือนละร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดือนละสองร้อยเก้าสิบ ปีขึ้นไปเดือนละสองร้อยห้าสิบ รับอีกวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ แล้วก็วันที่สิบเก้ากันยายนก็รับอีก หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีสองร้อยเก้าสิบ ปีขึ้นไปนี่สองร้อยห้าสิบ รับอีกสิบเก้าสิงหานะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยกลุ่มที่ไม่ได้รับครบสี่เดือนสี่ร้อยในกลุ่ม หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนี่มีใครเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไป และรายละเอียดปลีกย่อยกลุ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้า กรกฎาคมนี่ กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มไหนไม่ได้มีสามกลุ่ม และกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มไหนที่ได้รับเป็นครั้งแรกในชีวิต เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปชมในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ